ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดของเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนอย่างเรานะคะ นั่นก็คือการเป็นส้นเท้าแตกค่ะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ชาวไร่ชาวสวนอย่างเราไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะมีครีมทาส้นเท้าภูเขาฟูจิเฮเซลสโนฮิลครีมผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เพียงทาแค่ไม่กี่วัน ผิวสัมผัสก็คือนุ่มมากเลยนะคะ ส้นเท้าที่แตกก็คือ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าทททใช้ครีมทาส้นเท้ากี่วันนะคะ ขึ้นแล้วนะคะทุก ผิวน้องดีขึ้นมากเลยนะคะเอาจริง มาถึงวันที่เจ็ดแล้วนะคะทุกคนลัพธ์ที่ได้คือ เดี๋ยวเรามาทาวันเลยนะคะทุก ที่ได้ก็คือน้องแบบดีขึ้นมากเลยนะ ตั้งเยอะเลยนะคะทุกคน เห็นไหมล่ะคะทุกคน เพียงทาครีมทาส้นเท้าภูเขาไม่กี่วันนะคะ ผลเลยนะคะทุกคน ส่วนมากๆเลยนะคะทเราใช้ตัวนี้เลยนะคะเฮเซลสโนฮิลครีมนะคะ กันได้เลยนะคะ บอกว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ